เบิ้ลทำไม
ครับ
ช่วงโควิดถึงได้ตัดสินใจที่จะทำธุรกิจคะ
หมายถึงสิ่งนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่มองกล้องเลยครับ
ก็เหมือนที่เบิ้ลพูดไว้ครับ จริงๆเราก็คุยกับทั้ง พ่อแม่ผู้จัดการอะไรทุกคนอยู่แล้วว่า คือผมเป็นคนที่อย่างสิ่งแรกเลยนะครับ เราเป็นคนชอบเรียนรู้แบบไม่จบสิ้นอยู่แล้ว แล้วก็เรายังไม่เจอสถานที่ที่เรารู้สึกว่า เฮ้ยทำแล้วมีความสุขจริงๆ แต่ตรงนี้คือผมยอมรับว่ามันเป็นตรงที่ผมได้ นำไอเดียที่ตัวเองมีออกมาใช้ในทางที่ถูก แล้วก็เหมือน เขามีของอยู่แล้ว แล้วก็มีพื้นที่ให้เราได้ใช้ความสามารถตรงนี้เต็มที่อยู่แล้ว แล้วก็เลยมองว่ามันตรงกับเรา ถ้าวันนั้นถ้าผมคุยกับทางทีมงานแล้วรู้สึกว่ามันไม่ใช่ที่ของผมผมก็ไม่กล้าทำนะครับ มันจะเหมือนเรา แต่ก่อนเราจะคิดว่าเราฝันไกลเกินไปในบางเรื่องอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่พอเราโตขึ้นตอนนี้ก็เบญจเพสพอดีครับ ก็เลยรู้สึกว่าบางทีอาจจะไม่อยากจะปรับขนาดความฝันให้ลง อาจจะแบบเพิ่มความสามารถให้มากขึ้น คมนะ
ดูดีมาก
จริงๆคมมากนะ ก็เลย คิดว่าอยากลองทำอะไรในช่วงที่เรามีเวลาว่างแบบนี้นะครับทำจริงก็ไม่ได้ว่างนะครับ ก็ยังแบบวิ่งไปมาถ่ายรายการถ่ายงานพรีเซนเตอร์ ซึ่งยิ่งปีนี้ก็ต้องขอบคุณผู้ใหญ่หลายๆท่านที่ให้เป็นตัวแทนในการเป็นพรีเซนเตอร์นะครับ แต่ตอนนี้ก็ยังรับอยู่มาได้เรื่อยๆนะครับ ก็ยังรับอยู่ครับ
เบิ้ลอันนี้คือธุรกิจหลักเราเลยหรือว่าเป็นธุรกิจเสริม
ผมมองเป็นธุรกิจหลักเลยครับ ไม่ใช่ธุรกิจเสริมที่เรารับ job อะไรทั้งสิ้น เราไม่ได้แบบรับ job ชั่วคราวมาทำการตลาดไม่ใช่ครับ เราจับมือกับเขาโดยนั่งคุยกันเป็นเดือนนะว่า อ่ะทำผมทำ ผมลุย แล้วเขาก็เป็นคนที่น่ารักมากอย่างพี่เต็มก็คือ เรามองเขาเหมือนเพื่อนคนหนึ่งนะครับ ที่คุยกันถูกคอ ถ้าผมพูดภาษาจีนกับเขาได้ ผมว่ามันน่าจะสนุกกว่านี้มาก นะครับเขาพูดภาษาไทยได้แต่ผมแบบ ไม่สามารถที่จะแบบนำเสนอสิ่งที่ผมแบบอยากจะพูด กลัวเขาจะไม่เข้าใจทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยครับแต่โชคดีที่เรามีทีมงานที่คอยแปลคอยบอกอะไรให้ด้วย เขานิสัยดีมากแล้วก็ชื่นชอบมากดีใจมากอันนี้ไม่ใช่ธุรกิจเสริมครับยอมรับว่าเป็นธุรกิจหลักในอนาคตของผมและก็ของทีมงานของผมด้วย แล้วก็ของ FC แฟนคลับที่สนใจโปรเจกต์ที่ผมสร้างขึ้นมาด้วยครับ
คาดหวังกับธุรกิจนี้มากน้อยแค่ไหนคะ
ผมใช้ คำว่าไม่คาดหวังแต่ตั้งใจดีกว่าครับโอ้โหคมอีกแล้วนะจริงๆมันก็ ต้องมีบ้างนะอ่านเยอะช่วงนี้อ่าน Google เยอะครับ ไม่คาดหวังแต่ตั้งใจครับอันนี้คิดเองคำนี้คิดเองนะครับคือทุกคนเวลาที่เราคาดหวังผมรู้แล้วว่าเหมือนผมเป็นนักร้องเงี้ยถ้าผมคาดหวังว่าผมอยากจะมีเพลงดังมีงานเยอะถ้าวันนั้นผมไม่สำเร็จผมก็จะกลายเป็นคนที่ผิดหวังแล้วก็สูญเสียความรู้สึกที่ตั้งใจตั้งแต่แรกใช่ไหมครับแต่เราบอกว่าเราตั้งใจ เราเปลี่ยนจากสิ่งที่คาดหวังมาตั้งใจเต็มที่เลยอย่างน้อยวันที่เราเริ่มต้นที่จะทำผมว่ามันคุ้มค่ากับสิ่งที่เราจะได้รับแล้ว และวันนี้ผมเชื่อว่านี่คือโอกาส ที่ผมสร้างขึ้นมาเองและเป็นโอกาสที่ผมได้เจอพี่เต็มด้วยมันบวกประจบกันกับสิ่งที่ผมตั้งใจด้วยก็เลยคิดว่าเน้นไปทางที่ตั้งใจมากกว่าคาดหวังดีกว่าครับ
อันเห็นว่าเป็นสายมูด้วย เราเอง
เออเห็นเดินสายมู
มูหนักขนาดไหนคะ
ก็ถือว่าปี 64 ที่ผ่านมาเป็นปีที่เบิ้ลเดินสายหนักมากนะครับตอนนี้ก็ไม่ได้มีแค่ธุรกิจนี้นะครับผมกำลังจะทำ ธุรกิจของเรื่องของแป้ง กับ พอตอนนั้นได้มีโอกาสได้ไปที่คำชะโนดนะครับได้มีโอกาสไปบวงสรวงที่คุ้มคำชะโนดแล้วก็ได้เจอพรรคพวกหลายๆคน แล้วก็เดินทางสายมูแล้วก็เป็นแบบนักร้องศิลปินนะที่แบบแต่งหน้าชอบไปบวงสรวงอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เลยคิดว่าอยากจะมีแป้งผมก็เลยมานอนคิดอยากได้ชื่อแป้งที่ได้ทั้งสายมูแล้วก็ได้ทั้งแป้งที่มีชื่อที่เท่และโกอินเตอร์ ผมเลยตั้งชื่อแบรนด์ขึ้นมาชื่อว่าอนันตนา ซึ่งเข้ามาจากปู่อนันตนาคราชที่เรานับถือวันอาทิตย์นะครับ แล้วก็เดินสายในการทำบุญก็หลายที่นะครับทั้งคำชะโนดวัด ต่างๆที่อยู่ในจริงๆผมเป็นคนที่บอกพี่สาวทุกคนในกลุ่มไลน์ว่า <coughs> เบิ้ลอยากไปทำสถานที่ที่คนไม่ค่อยได้ไปด้วยเพราะว่าถ้าเป็นวัดที่ดังคนไปบ่อยเราก็จะมีความเคยชินที่ไปทำบุญอยู่แล้วแต่ไม่ใช่ว่าจะไม่ไปนะครับไปแต่อยากจะไปสถานที่ที่คนไม่ค่อยได้ไปหรือว่าเขาขาดสิ่งนั้นในวัดจริงๆเหมือนที่เบิ้ลรวบรวมเงินกับแฟนคลับผมจะมีกลุ่มบ้านเล็กๆนะครับจะไม่ได้มีกลุ่มใหญ่มาก ผมจะนำเงินที่ได้จากทิปหรือว่างานต่างๆไป ช่วยน้องหมาน้องแมวที่เขาประสบอุบัติเหตุที่ไม่มีคนรักษาอย่างเงี้ยก็จะไปเอาเงินตรงนี้ไปทำไถ่ชีวิตโคกระบือก็จะไปหาพระอาจารย์ที่เรารู้จักให้เขาพาไปเอาที่โรงเชือดอะไรอย่างนี้ครับแต่จริงๆผมว่าทำที่ไหนก็ทำได้เราต้องแยกแยะระหว่างทำบุญกับทำทานให้ได้ถ้าเราทำทานเราสามารถทำกับพ่อกับแม่ที่บ้านพระในบ้านหรือว่าทำกับคนที่เขายากไร้ก็สามารถเป็นทานที่ใหญ่ได้การทำบุญก็เหมือนการที่เราเข้าวัดเข้าวานะครับวันเวียนเทียนออกพรรษาต่างๆเข้าพรรษาเราบวชแต่ผมเชื่อว่าบางทีเราไม่ได้เป็นพระในวัดเราก็สามารถช่วยวัดวาได้หรือเราไม่จำเป็นจะต้องเป็นทหารเราก็สามารถช่วยรักษาแผ่นดินที่ดีได้ครับ
ปกติเวลามูนี่เรามู เรื่องไหนเป็นพิเศษคะ
เออ
ขออะไรเป็นพิเศษไหม
ไอ้นะฮะ
ขออะไรเป็นพิเศษ
ผมขอให้คนอื่นก่อน ผมถึงไม่ค่อยมีครับทุกวันนี้ <laughs> ผมจะขอเผื่อคนอื่นตลอดขอให้ทุกคนมาร่วมมีความสุขอันนี้อาจจะคิดว่าผมขี้เก๊กและขี้โม้ก็ได้ผมไม่ว่าเพราะว่ามันจะมีคอมเมนต์แบบนี้เกิดขึ้นอยู่แล้วผมเตรียมใจไว้ก่อนนะโดยเฉพาะเพจอีจันก็จะมีบ้างนะครับ
ไม่อันนี้เบิ้ลแบบมูนี่คือสายพญานาคอย่างเดียวเลยไหมหรือว่าเราไปทุกสายเลย
จริงๆเบิ้ล เคารพทุกอย่างครับก็ที่บ้านก็จะไหว้พระพิฆเนศนะครับ พระเจ้าแล้วก็จะนับถือพระเจ้าเพราะเราชอบดูแล้วก็ <laughs> พุทธศาสนานะครับพญานาคแล้วก็พ่อแม่ผมนี่ครบทุกอย่างครับครบทุกอย่างเลยเพราะว่าไม่ลบหลู่แล้วก็ไม่พาดพิงนะครับเพราะว่า อย่างน้อยเราศรัทธาแต่เราไม่ได้แบบ เข้าลึกหรือเข้าถึงแก่นจริงๆผมเชื่อว่าผมอาจจะไม่ใช่สายมูที่เข้าถึงแก่นแบบว่ารับรู้จิตฝั่งโน้นฝั่งนี้ได้อาจจะไม่ถึงขั้นนั้น ด้วยความที่เราเป็นคนบริสุทธิ์เราไปนับถือสิ่งต่างๆผมว่าเราจะได้รับแบบเต็มๆครับ
ผลของการมูเป็นยังไงบ้างคะ
มีอะไรที่แบบปัง
การมูฮะ
เออผลของมันเลยอย่างเงี้ย
ปัง
ผมเชื่อนะผมเชื่อมากว่าปีที่แล้วเป็นปีที่ผมลุยงานเต็มที่มากแล้วก็จนข้ามมาถึงปีนี้ก็มีเข้ามาเรื่อยๆ
ปัง
จริงๆการไหว้พระก่อนนอนของเบิ้ลเนี่ยมีมาตั้งแต่เด็กแม่จะสอนตลอด วันไหนเมาก็จะแบบพุทโธธัมโมสังโฆก็คือนึกถึงก็ยังถือว่าเป็นการไหว้พระนะครับผมว่ามันทำให้เรามีสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจ คือเบิ้ลเป็นคนที่ไม่มีความรู้เรื่องพระสมเด็จ อะไรเลยผมรู้แค่ว่าผมมีแล้วคนเอาให้ผมมาบูชาผมก็ ระลึกถึงแล้วก็สามารถทำให้เขาเป็นสิ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจได้ครับเหมือนเราไม่จำเป็นจะต้องมีนาฬิกาที่แพงและดูไม่เป็นยี่ห้อแต่เราดูเวลารู้ว่าจะไปตอนไหนทำไมต้องมีอะไรคมตลอดเวลาเลยไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันคือหมั่นไส้มันก็หมั่นไส้อยู่
เรียกได้ว่าผลงานหลังจากการที่แบบเป็นเรามูนี่คือเรามีงานมากขึ้นเลย
ตอนนี้ก็ ลุยงานบันเทิงเกือบ 90% ครับทั้งเรื่องของ เป็นทำเบื้องหลังด้วยครับ เป็นทั้งโค้ชแล้วก็ commentator พิธีกร รวมถึงการทำโปรเจกต์ภาพยนตร์ทั้งเขียน MV อะไรอย่างนี้ครับแล้วก็นักแสดงเองตอนนี้ยังเป็นนักแสดงนะครับไม่ใช่ว่าพอเห็นเบิ้ลมาทำโปรเจกต์หลายอย่างแล้วไม่รับงานแล้วยังรับอยู่นะครับถ้ามีก็ <laughs> เอามาให้เรื่อยๆยังอยากทำอยู่
เห็นบอกว่าเบญจเพสใช่ไหมคะ
ยัง ปีนี้เบญจเพสครับ
กลัวไหม
เออ
ตอนที่ยังไม่ถึง25จริงๆผมก็คุยกับพ่อกับแม่ว่าแม่เบญจเพสมันมีอะไรที่หนักไหม พ่อกับแม่ก็จะบอกว่ามันก็แล้วแต่คน บางคนถ้าเจอในวิกฤตที่มันหนักมันก็อาจจะมีอุบัติเหตุให้เราได้เจ็บป่วยอะไรอย่างนี้ครับแต่ว่าของเบิ้ลนี่ ผมก็เป็นคนดูนะผมก็ไปดู12ราศีตัวเองว่าเกณฑ์นี้ตกกับอะไรเพราะจริงๆเราก็ฟังทุกคนที่บอกนะครับแต่เราก็เชื่อตัวเองด้วยไม่ใช่หลงตัวเองนะเชื่อตัวเองต้องแยกแยะให้ได้นะหลงตัวเองกับเชื่อตัวเอง ก็ใกล้ๆกันป่าวะก็เลยแบบ พยายามหมุนวงล้อ12ราศีตัวเองนี่ขนาดนี้เลยมันเป็นตกเจดี เรารู้สึกว่าเอ้ยมันเป็นเจดีคือมันดีนะมันไม่ได้ตกหนีบคอไม่ได้ตกแบบอะไรที่มันร้ายแรงเรารู้สึกแบบนี้ เราก็เลยแบบอ่ะทำงานที่เดินทางได้เต็มที่ก็เป็นเรื่องจริงครับการเดินทางของผมเลยทำให้ผมได้เจองานใหญ่ๆหลายอย่างหลายชิ้นที่ผมสามารถปิดจ็อบได้ มันไม่ใช่ว่าผมอยู่บ้านแล้วให้แค่ผู้จัดการให้บริษัททำให้จริงๆมันเกิดขึ้นที่ตัวผมด้วยบางครั้งผมต้องไปเองเหมือนที่พี่ผมมีผู้จัดการคนหนึ่งที่ผมรักมากนะครับคือพี่โหน่งที่ดูแลด้วยเขาจะพูดตลอดว่าบางอย่างมันก็อยู่ที่เบิ้ล ต้องชนบ้างต้องรู้จักเข้าหาผู้ใหญ่ให้เป็น แล้วก็เป็นคนที่ชอบเดินทางด้วยแล้วก็แบบผจญภัยต่างๆสถานที่เราไม่กลัวเป็นเพศแล้วเพราะเรารู้สึกว่ามันเป็นการเดินทางที่ดีของผม ก็กลายเป็นว่าผมได้งาน ใหญ่ๆมาหลายชิ้นมากนะครับทั้งชิ้น คือปีนี้น่าจะทำให้แฟนคลับได้ภูมิใจหลายๆอย่างอยู่ นะครับเชื่อว่าน่าจะเป็นปีที่ดี
นับว่าเป็นเบญจเพสที่ดี
เป็นเบญจเพสที่ดีมากครับ
แต่ก็ต้องระวังตัวในหลายๆเรื่อง
ระวังครับจริงๆระวังทุกวันนะจริงๆเข้าห้องน้ำนี่ก็ต้องระวังว่ามีใครแกล้งทำสบู่หล่นหรือเปล่า <laughs> ก็ต้องระมัดระวังมันไม่มีใครหวังดีกับเราทุกเรื่อง
อ่ะแล้วเรื่องความรักล่ะ
ครับ
ห่างๆกันยังไงคะ
ก็จริงๆไม่ได้เจอกันปีครึ่งนะครับแต่ก็มีช่วงนี้ไงช่วงที่เขาเรียนจบช่วงพฤศจิกาที่ผ่านมาเขาก็บินมาไทยครับก็มีโอกาสได้คุย ก็ได้เปิดใจคุยกันหลายๆเรื่องของการที่เราไม่ค่อยได้เจอกันแล้วยิ่งภาษาของเรามันเนาะเขาคงจะรู้ว่าผมแฟนผมเป็นลูกครึ่งตุรกีเขาเป็นคน <laughs> สวิตเซอร์แลนด์ ก็มีโอกาสแลกเปลี่ยนคุยภาษาที่เราไม่ตรงกันแล้วก็เวลาที่มันไกลกันครับก็ยังปกติครับเราอยู่ด้วยกันเหมือนเพื่อนเหมือนพี่เหมือนน้องครับอันนี้ไม่ได้ตอบแบบทุกคนจะชอบใช้คำว่าตอบแบบดาราเกินไปไม่ใช่นะครับดาราเขาคือเขาก็ตอบด้วยความจริงใจนั่นแหละครับนี่คือตอบแบบนักร้อง คือตอบแบบนี้
ก็คือความสัมพันธ์ก็ยังแบบเหนียวแน่นเหมือนเดิม
เหนียวแน่นเหนียวแน่นครับหมันแกนคือเก่าครับเป็นภาษาอีสานคือว่าหมันแกนคือปันข้าวเหนียวครับ
ช่วงหลังนี้เราก็ติดหลานเนาะอยากมีเป็นของตัวเองบ้างไหมอ่ะ
จริงๆอยากจะมีนะครับอยากจะมีสัก12คน
สร้างทีมฟุตบอลเลยเหรอ
ก็คือคนหนึ่งเป็นนักร้องอีกคนหนึ่งเป็นทีมฟุตบอล <laughs> แต่มันเป็นไปไม่ได้หรอกครับแม่เดียวเนาะมันก็ต้องมีหลายแม่ถึงจะมีโอกาสเป็นแบบนั้นได้แต่เราคิดแบบนั้นคิดได้แต่เราทำไม่ได้ไงฮะ
อ่ะถ้าเราทำนี่ก็คือ
ไม่ได้จริงๆก็อยากมีแต่ว่ามันยังคือถ้าเราจะมีจริงๆมันต้องมีเวลาให้เขาเต็มร้อยแล้วก็ต้องมีเวลาให้เราเองเต็มร้อยด้วยเพราะว่าเราจะมีเวลาให้เรา30มีงาน40ให้ลูก20ให้ครอบครัว10มันจะกลายเป็นว่าเราบริหารจัดการไม่ได้ ยิ่งช่วงของโควิด -19 แบบนี้เราไม่รู้ว่าลูกเราจะเกิดมาปอดจะสะอาดหรือเปล่า <laughs> ไม่รู้เจอเดี๋ยวก็ฝุ่น PM เดี๋ยวก็โควิดเดี๋ยวก็เศรษฐกิจไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยครับเดี๋ยวขอให้เปลี่ยนทุกอย่างก่อนแล้วค่อยให้ลูกเกิดมาแล้วกันครับ
แล้วมีการคุยเรื่องแต่งงานกันไหมคะ
แต่งงาน ที่จริงผู้หญิงฝ่ายของแฟนเขาเป็นคนที่ไม่ค่อยพูดเรื่องนี้เลย <laughs> เขาก็ยังอยากเหมือนเขาเหมือนผมอะครับเขาอยากจะทำอะไรให้สำเร็จด้วยตัวเองก่อนถึงจะคิดถึงเรื่องแต่งงานอะไรอย่างนี้ครับผมว่ามัน
ก็คืออีกนานอีกหลายปี
คงไม่ได้ไม่ใช่เร็วๆนี้ครับครับ
อ่ะเห็นว่าติดหลานมากเลย
มินตาเป็นเขาเหมือนกระแสเขาเรียกว่าอะไรครับไวรัลอะไรเขาเรียกไวรัลไหม ในโซเชียลครับเป็นคนที่เชื่อมติดได้ง่ายมากใน
อ่า
TikTok คือ เขาเป็นคนที่เรียกชื่อผมไม่ถูกเรียกบับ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 อะไรแล้วดังไปถึงต่างประเทศเลยนะครับบับบับคนดู30ล้าน วันนั้นเราก็เลยตัดสินใจทำมินตาเป็นมินตาบับบับ เจอหน้าเขาก็จะกอดเขาตลอดเพราะเราเอาเขามาดึงกระแสใน TikTok พอวันหนึ่งพอถ่ายเสร็จแล้วก็ทิ้งเขาให้อยู่กับแม่จริงๆไม่ได้ติดครับเราเอาเขามาสร้างกระแสเฉย อันนี้พูดเล่นก็รักครับเป็นคนที่ผมเอ็นดูคนหนึ่งเพราะเป็นลูกของพี่สาวแท้ๆคือเป็นลูกพี่ลูกน้องนะครับ อ้อมคือแม่ของเขาก็จะเป็นลูกของ คุณน้าครับที่เป็นน้องของแม่ก็จะเลี้ยงมาตั้งแต่เด็กเกิดมาก็คือเห็นหน้าผมเลย
ใครติดใครคะหลานติดหรือว่าเราติดหลาน
ครับ ผมว่าต่างคนต่างติดนะจริงๆหลานจะกลัวเบิ้ลมากครับจะกลัวมากโดยที่แบบผมมีคนตะโกนแล้วก็เสียงดังขู่หลานอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่พอเขาเริ่ม2 ขวบเขาจะเริ่มรู้ว่าใครอยู่กับเขาใครเล่นกับเขาประจำตอนนี้ไม่กลัวแล้วก็เริ่มติดก็เริ่มอยู่ด้วยกันบ่อยขึ้น
ก็อยู่ด้วยกันตลอดเวลา
ครับทุกวันก็อยู่บ้านหลังเดียวกัน
สุดท้ายให้ฝากผลงานเลยค่ะมีอะไรบ้าง
ครับก็ขอฝากผลงานของเบิ้ลปทุมราชนะครับอาร์สยามด้วยนะครับกับโปรเจกต์ของช่อง 8 ก็มีนะครับเป็นพิธีกรหรือว่าเป็นโปรเจกต์ของคลิปทาง YouTube ด้วยนะครับรายการน่ารักสัตว์ๆนะครับไม่ใช่รายการที่แบบพูดหยาบนะเป็นรายการรักคนรักสัตว์ ชื่อรายการน่ารักสัตว์ๆเนี่ยน่ารักมาก คอนเซปต์ดีมากแล้วก็พิธีกรโปรเจกต์ต่างๆด้วยนะครับแล้วก็รายการทีวีในการเป็น commentator เป็นโค้ชแล้วก็พรีเซนเตอร์อีกประมาณ 3-4 ตัวที่กำลังจะถ่ายทำอยู่นะครับภาพยนตร์อีก2เรื่องแล้วก็ละครที่เป็นพระเอกช่อง8อีก1เรื่องนะครับแล้วก็โปรเจกต์เพลง music รวมถึงการทำกำกับ MV ให้กับโปรเจกต์สินค้าและก็แบรนด์ในโซเชียลอีก2แบรนด์นะครับแล้วก็เบื้องหลังของหนังภาพยนตร์ด้วยนะครับขอบคุณทุกคนมากนะครับก็จะเป็นปีที่ดีแล้วก็เพลงไม่ทิ้งแน่นอนครับเพลงปีนี้มีเพลงซิงเกิลใหม่ชื่อเพลงว่า365วันนะครับไม่ใช่หนังใน Netflix นะครับไม่ใช่หนังแบบที่นั่นนะเป็นชื่อเพลง ครับ